กระเป๋าสะพายรุ่น Fureru นะคะ รุ่นนี้มีขนาดความกว้าง 9.5 นิ้ว สูง 7.5 นิ้ว ฐานกว้าง 4 นิ้ว ที่ก้นมีหมุดให้ด้วยนะคะ ด้านหน้าและด้านหลังเป็นช่องซิปสำหรับใส่ของที่หยิบง่ายเช่นมือถือนะคะ อันนี้เมย์ใส่ 2 เครื่องเลย ด้านหน้า 1 ด้านหลัง 1 เครื่องค่ะ ด้านบนเป็นซิปคู่แบบนี้นะคะ เปิดใช้งานสะดวกค่ะ ด้านในค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว มีช่องใส่บัตรให้ถึง 8 ช่องนะคะ ใส่เข้าไปแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ ช่องตรงกลางเมย์จะใส่เป็นกุญแจนะคะ มีซิปปิดให้ด้วย ใส่ iPad mini ได้สบายๆ Pocket Book อีกสักเล่ม กระเป๋าเหรียญ กระเป๋าสตางค์ใบยาว ปากกา และยังใส่ของได้อีกเยอะนะคะ รุ่นนี้ถือว่าค่อนข้างจุเลยทีเดียวค่ะ สายสะพายสามารถถอดเข้าออกได้ ปรับสั้นยาวได้แบบนี้นะคะ สะพายแล้วขนาดก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ไม่ใหญ่จนเทอะทะค่ะ เปิดหยิบของก็สะดวกนะคะ หยิบเข้าออกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ที่สำคัญเป็นซิปปิดมิดชิดไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาล้วงของเราง่ายๆค่ะ เวลารีบๆ มือถือหรือบัตรรถไฟฟ้าใส่ช่องนี้หยิบเข้าออกง่าย รับรองว่าสะดวกสุดๆค่ะ เดี๋ยวลองปรับสายสั้นให้ดูนะคะ สั้นสุดได้ประมาณนี้ค่ะ ด้วยสายเส้นเดียวเราสามารถปรับสั้นยาวได้ตามความต้องการเลยนะคะ สะพายสั้นก็ดูเก๋ คล่องตัวค่ะ ดูสินค้าพร้อมส่งได้ที่ www.hatsukoibag.com ติดต่อสอบถามสินค้าได้ทาง Line @hatsukoi เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ